คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าเร่งเร่งมือให้อยู่ค่ะ คาเวียร์ แค่นี้นะ ชาร์จแบตเหรอคะ โอ้ หนูต้องชาร์จแบตด้วยตึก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  เอ๊ะเดี๋ยวไฟดูดนะ ออกมา
กับบอก
นะคะ
คาเบลห้ามไป
ทำไมอ่ะ
คาเบลเข้าไปในนี้เลย ห้ามไปจากฉันนะคาเบลอยากทำไม
โอ้โหไม่ให้กลับด้วย
คาเบลเข้าไปในนี้เลย เธอก็วิ่งไปไปหนีกับฉัน ห้ามไปนู่น
ล็อกด้วยไม่ให้กลับบ้านแล้วทำไงดี
เข้าไป
ชิต้าเข้าไปไม่ได้ไหมมันเล็กลูก
หันใส่ ใครเข้าไปเลยคาเบลฮ่า
อ่ะ ขอคาเวียร์กลับบ้านได้ไหมคะ
คาเบลไม่อยู่ ไม่อยู่